สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเจอกันในช่อง FanggyOfficial เหมือนเดิม กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ฟังทำเป็น random เนาะ มา random กันในหัวข้อจะเกิดอะไรขึ้นในอีก เจ็ด วันข้างหน้านะคะสำหรับคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างในอีก เจ็ด วันข้างหน้า เช่นเดิมค่ะ เช็คพลังงานเบื้องต้นกันก่อนว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีพลังงานตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง โอเค Three of Coins Five of Coins Two of Wands Eight of Swords The Fool โอเค พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ พลังงานปัจจุบันของคุณเนี่ย ฟังมองว่าดูเหมือนว่าตอนนี้เนาะ คุณกำลังมีความคิดหรือว่ามีแผนที่อาจจะมีการทำธุรกิจร่วมหุ้นร่วมทุน หรือทำกิจการใดๆที่จะต้องมีการเหมือนแบบมี partner มีเอ่อเขาเรียกว่าหุ้นส่วนที่จะเข้ามาในการที่จะร่วมลงทุนหรือร่วมทำกิจการใดๆกับคุณ หรือถ้าเกิดว่าเป็นในแง่ของการงานอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อถ้าไม่ใช่เจ้าของธุรกิจนะคะ ก็อาจจะหมายความว่าคุณอาจจะมีโปรเจกต์ที่มีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อใช้ความสมัครสมานสามัคคี หรือจะต้องใช้ connection ในการที่จะเอ่อ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจใช้ความสามารถหรือว่าความสามารถของแต่ละด้านของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมา run โปรเจกต์หรือทำสิ่งเหล่านี้หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้บรรลุผลนะคะเบื้องต้นเนี่ยใบแรกฟังมองดูว่าจะเป็นเรื่องนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยก็รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย เหมือนคุณได้รับการยอมรับ จากคนรอบข้างได้รับการ นับถือการยอมรับจากคนรอบข้างจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอาจจะเอ่อ underestimate คุณไว้คือคิดว่าคุณทำไม่ได้คิดว่าคุณอาจจะไม่โอเคหรืออะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้คนรอบข้างฟังมองว่าเขามองคุณในอีกมุมมองหนึ่งละเขาเปลี่ยนมองเปลี่ยนไปอาจจะมองว่าเอ้ย อืมคุณมีความสามารถนะคุณสามารถจัดการได้คุณสามารถทำได้ความน่าเชื่อถือของคุณมันเกิดขึ้น นะคะมันเลยเป็นเหตุผลว่ามันอาจจะเป็นก้าวหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันอาจจะ จุดจุดเป็นจุดเริ่มต้นของการที่คุณจะเริ่มกิจการหรือว่ามี partner หรือทำธุรกิจหุ้นส่วน ร่วมหุ้นร่วมทุนอะไรกันบางอย่างที่คุณตั้งตั้งเป้าหมายเอาไว้ เพียงแต่ว่าในตอนนี้ตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงสภาวะที่มันยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ คุณอาจจะรู้สึกว่าอืมเนี่ยแหละคือความคิดฉันฉันมีแผนของฉันแบบนี้ฉันมี plan ของฉันเอาไว้อยู่แล้ว แต่สถานการณ์ถ้ามองถึงณปัจจุบันนี้เลยเนี่ยมันดูเหมือนว่า Five of Coins ขึ้นคุณยังมีเรื่องที่รู้สึกเป็นกังวลติดขัด ยังรู้สึกว่ามีเรื่องที่เหมือนคุณว่าปัญหาที่คุณยังจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จไปเสียก่อน คุณถึงจะไป action หรือไปทำสิ่งที่คุณตั้งเป้าหรือว่าตั้งใจเอาไว้ได้ ตอนนี้คุณเหมือนยังอยู่ในช่วงที่คุณยังต้องแก้ปัญหา คุณยังต้องเอ่อแก้ไขในส่วนที่ติดขัดยังไม่ flow ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเงิน หรือถ้าเป็นเรื่องของการงาน อาจจะมีข้อบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเอ่อเข้าไปแก้ไขให้แล้วเสร็จก่อน ถึงจะเดินหน้าหรือ move on ต่อไปได้อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คุณก็มีความเครียดเนาะ มีความรู้สึกท้อแท้ แต่อย่าท้อแท้ไปเลย เพราะว่าไพ่ตบท้ายของคุณสองใบเนี่ย มันเป็นไพ่ที่ ดูว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีๆจะ come up มานะคะ ณ ตอนนี้ถ้าสถานการณ์คุณคิดว่ามันอยู่ในช่วงที่ยากลำบากอยู่ คุณจึงรอคอย คุณจึงรอคอยอะไรบางอย่าง คุณจึงรอคอยข่าวอะไรบางอย่างที่คุณกำลังคิดว่ามันน่าจะ เอ่อทำให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้เนาะ ตอนนี้คุณอาจจะรอข่าว หรือถ้าเป็นเรื่องงานคุณอาจจะรอที่จะการตอบรับงานที่คุณสมัครไป หรือถ้าเป็นเรื่องของเอ่อกิจการคุณอาจจะมีการยื่นขอธุรกิจธุรกรรมอะไรไว้ แล้วอาจจะรอการอนุมัติการ approve อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือถ้าเป็นเรื่องของโปรเจกต์ในที่ทำงานประจำอยู่นี้ ก็อาจจะหมายความว่าโปรเจกต์มันจะแล้วเสร็จได้ก็ต้องผ่านการตอบรับอันเนี้ยจากผู้ใหญ่จากผู้มีอำนาจมาก่อน แล้วคุณถึงจะไปต่ออะไรประมาณอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็อาจจะหมายถึงว่าช่วงยากลำบากของคุณ คุณอาจจะต้องรอนิดนึงอ่ะอาจจะต้องต้องรอผลต้องรอการตอบรับรอ feedback อะไรบางอย่าง ซึ่งมองว่าสิ่งนั้นเนี่ยที่จะเป็น feedback กลับมาให้คุณเนี่ยมันจะเป็น feedback ที่ดีที่จะทำให้คุณได้รับชัยชนะกลับจากปัญหาทั้งหมดที่คุณเจอ feedback ที่กลับมาเนี่ยมันน่าจะทำให้คุณได้ ได้รับความชัดเจน ได้รับหนทางแก้ปัญหา ได้รับมงกุฎแห่งชัยชนะของคุณที่ทำให้คุณผ่านพ้นเอ่อเรื่องปัญหาต่างๆได้แล้วไปทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ได้ คุณจะเป็นอิสระจากปัญหาเหล่านั้น คุณจะได้ก้าวออกมาจากปัญหาที่ทำให้คุณทุกข์ใจเนาะ คุณรอนิดนึงฟังคิดว่าไพ่นี้เป็นไพ่ลักษณะของการรอในสิ่งที่ความสิ่งที่คุณหวังมันน่าจะ come up มันน่าจะมาอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง สิ่งที่ข่าวสารการตอบรับการอนุมัติต่างๆเนี่ยคุณจะได้รับชัยชนะจากสิ่งนั้น การแข่งขันใดๆที่คุณกำลังแข่งขันอยู่กำลังเข้าไปสู่สมรภูมิ หรือว่ากำลังเข้าไปสู่การแข่งขันนั้นเนี่ยคุณก็จะได้เป็นผู้รับชัยชนะกลับมานะคะ ด้วยความสามารถของคุณ แล้วคุณก็จะรู้สึกเป็นอิสระเลย หลังจากนั้น The Fool มาคุณจะรู้สึกว่า โอ้ฉันโล่งมาก ฉันสามารถที่จะไปทำในสิ่งที่ฉันฝัน หรือสิ่งที่ฉันตั้งใจ หรือโปรเจกต์ที่เป็นการเอ่อเอ่ รวมความคิดรวมพลังของฉันเนี่ยให้ฉันไปต่อได้ คุณจะมีความเป็นอิสระมากขึ้น มองว่าทั้งในทั้งการเงิน มองว่าทั้งในเรื่องของความคิด มองว่าทั้งในเรื่องของเอ่อ การ action อะไรต่างๆเนี่ย มันดูว่าคุณจะ มี freedom มากขึ้น เนาะแล้วก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุข happy อะนะคะ แล้วก็ ฟังว่าคุณจะได้พบเจอสิ่งที่คุณ ได้รักได้ชอบจริงๆ สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณทำมันแล้วคุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองได้ คุณจะมุ่งไปสู่การทำอะไรที่เป็นอิสระและซื่อสัตย์ต่อตัวเองว่าฉันอยากทำแบบนี้ ฉันจึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยฉันหวังสิ่งนี้ ฉันถึงฉันจึง action แบบนี้ มันเป็นเรื่องที่คุณซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตนเอง แล้วคุณได้ทำมัน โดยไม่ได้มีอะไรมาปิดกั้นคุณอีกต่อไปเนาะสถานการณ์มันจะอาจจะ พลังงานของคุณจะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้มาดูว่าในอีกเจ็ดวันจะเป็นอย่างไร ในอีกเจ็ดวันข้างหน้าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะขอไพ่ได้ Knight of Wands Four of Wands Wow Ten of Cups ค่ะ Page of Coins อีกใบหนึ่งนะคะ Three of Swords โอเค ในอีกเจ็ดวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ไพ่ขึ้นมานะคะ ทั้งถ้วย โอ้ ทั้งไม้เท้า Knight of Knight of Wands ขึ้นมาเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นแน่นอนในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คุณอาจจะรอคอย feedback อะไรบางอย่าง สุดท้ายคุณจะได้ move on และได้ ก้าวออกไปข้างหน้าเพื่อที่คุณจะทำในสิ่งที่คุณตั้งใจ แล้วคุณจะได้ทำมัน คุณจะได้เริ่มต้นทำมัน เพราะว่าคุณได้ คุณขึ้นคุณขึ้นม้าแล้ว แล้วก็เตรียมที่จะบุกตะลุยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังมองว่า ในอีกเจ็ดวันเนี่ย คุณจะได้เริ่มต้นทำในโปรเจกต์หรือว่าทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วคุณพร้อมมาก คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมลุยมาก ในอีกเจ็ดวันข้างหน้า ซึ่งสิ่งที่คุณจะทำเนี่ยมันจะอยู่บนทำให้คุณได้มีได้รับความมั่นคงเนาะ Four of Wands เนี่ย มันจะมีความมั่นคงเป็นรากฐานที่สำคัญให้กับคุณเลย มันเป็นการเริ่มต้นที่นำไปสู่ความ เอ่อมั่นคงกับคุณทั้งในเรื่องของชีวิตในเรื่องของการงานการเงินฟังมองว่าอย่างนี้นะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขกับการทำสิ่งนี้มากๆเลย มันเหมือน คุณได้ทำสิ่งที่คุณ อยากจะทำมานานแล้วอ่ะหรือว่าเป็นทำสิ่งที่คุณเอ่อเคยคิดอยากจะทำแล้วไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามีความมั่นคงด้วยทั้งทางด้านจิตใจมั่นคงทางในเรื่องของกายภาพในเรื่องทั้งทั้งเอ่อในเรื่องของนามธรรมต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่าอืมมันมีความ มันมีความอัศจรรย์อ่ะมันมีความดีอยู่ในการกระทำสิ่งนั้นเนี่ยคุณจะได้เริ่มตามเริ่มต้นทำสิ่งนั้นแน่นอนนะคะ แล้วความมั่นคงเนี้ย มันคู่กันมา Page of Coins ฟังก็มองว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่มันจะได้ที่คุณจะได้รับมาด้วยนะคะน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าคุณจะได้มีการคุณอาจจะได้รับ offer อะไรบางอย่างที่มันมีคุณค่ากับคุณในเรื่องของคุณค่าทั้งเรื่องตัวเงินก็ตามหรือคุณค่าทางด้านจิตใจก็ตามคุณจะได้รับสิ่งนั้นขึ้นมาแล้วกิจการหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือความตั้งใจใดๆที่คุณทำมันจะเป็นรากฐานของความมั่นคงของคุณรากฐานที่จะนำมาซึ่งเ, เงินทองรายได้ที่ดีรายได้ที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ แล้วคุณจะมีความสุขกับมันมากๆ Ten of Cups ขึ้นมาคู่กับ Four of Wands ฟังว่าเรื่องครอบครัวคุณก็จะแฮปปี้มีความสุข รู้สึกว่าคุณได้รับกำลังอกกำลังใจ จากคนใกล้ชิดจากคนที่เป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ยได้อย่างอย่างเต็มที่เลยทีเดียวคุณจะได้ รับ สิ่งดีๆรับ ของที่มีค่า จากการกระทำของคุณจากการเริ่มต้นของคุณนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับมอบหรือว่าได้รับ offer อะไรบางอย่าง เข้ามาในชีวิตซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข Three of Swords ขึ้นมาเนี่ยฟองมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของความหงุดหงิดใจอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อกวนคุณคุณได้บ้างในอาทิตย์ หน้านี้ในอีกเจ็ดวันข้างหน้านี้ แต่ เอ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่า King of Coins ขึ้นมา The Star ขึ้นมาฟังมองว่ามันกำลังนำพาไปสู่ความสว่างสดใสในชีวิตความมั่งมีมั่งคั่งแล้วก็เรื่องของความ balance ฟังมองว่า มันอาจจะมีความ balance มีความสมดุลมากขึ้นในชีวิตของคุณเนาะแล้วก็มันอาจจะมีความ The Star น่ะสิ่งเหมือนเหมือนสิ่งที่ มันเหมือนสิ่งที่พร้อมที่จะให้คุณอธิษฐานพร้อมที่จะให้คุณ ร้องขอคำอวยพรอะไรแบบนี้อาจจะมีอยู่นิดนึงฟังมองว่าไพ่สามดาบอาจจะเป็นเรื่องของเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกอืมเอ่อผิดหวังไม่ถูกใจอ่ะหงุดหงิดใจหรือว่าเป็นเรื่องที่ให้เรารู้สึกว่าแบบ เอ่อ การ การ การที่เราแบบอาจจะเสีย เสียเงินเสียทองไปเล็กๆน้อยๆกับเรื่องที่เราคาดไม่ถึงกับเรื่องที่เราไม่น่าจะเสียในเรื่องนั้นๆอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกว่า เออ มันเอ๊ะนิดนึงว่าเออทำไมเราไปเสียใจหรือหรือไปเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไพ่โดยรวมเนี่ยมันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆทั้งสี่ใบเลยแล้วไพ่ที่ฟังเปิดเพิ่มสำหรับสามดาบเนี่ยก็เป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นฟังเลยมองว่าตัวสามดาบเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณกวนใจคุณน่ะ มันน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเล็กๆที่ทำให้ ก่อกวนจิตใจคุณเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอืมมันมันทำให้คุณมีอารมณ์ที่ไม่มั่นคงไม่นิ่งสักเท่าไหร่ก็อยากจะให้คุณลองลองดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรคุณอาจจะพยายามตั้งรับมันเอาไว้เพื่อที่จะคุณจะได้จัดการสภาวะนั้นได้อย่างเต็มที่และจัดการสภาวะนั้นได้อย่างถูกต้องเนาะเพราะยังไงยังไงก็ตามดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณก็จะได้รับสิ่งที่คุณมีความสุขแฮปปี้มีความมั่นคงนะคะทีนี้มาดูต่อว่า แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมขอดูไพ่ ขอดูไพ่ พ่อพิฆเนศละกันนะคะ ขอดูว่าพ่อพิฆเนศอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมสำหรับคนที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้เนาะสำหรับแรนดอมอะไรจะเกิดขึ้นอีกเจ็ดวันข้างหน้า เพิ่มเติม blessing Innocence Positive outlook อืมฟังมองว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำสิ่งโปรเจกต์ใดๆที่คุณจะทำก็ตาม มันได้รับการอวยพร มันได้รับการปกป้องได้รับการอวยพรได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของคุณจากสิ่งที่คุณเชื่อมั่นเชื่อถือคุณจะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นอย่างแน่นอนคุณจะรับผลตอบแทนที่ดีๆจากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงไปนะคะ ความเอ่อ innocent และ positive outlook ฟังมองว่ามันก็เป็นการที่จะนำไปสู่คือเมื่อคุณมีความรู้สึกว่าคุณได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่คุณทำทุกอย่างด้วยความสุขเนี่ย positive เนี่ย outlook เนี่ยคือคุณก็จะทุกอย่างมันจะออกมาจากในร่างกายแล้วก็ในสีหน้าท่าทางและบุคลิกของคุณอยู่แล้วมันทำให้คุณรู้สึก มันดีขึ้นเนื่องจากทัศนคติภายในของคุณมันดีขึ้นมากๆเลยฟังมองว่าคุณใจคุณมีความสุขมากขึ้นมันจะทำให้ มันออกมาทางมาสู่ภายนอกมันออกมาสู่ภายนอกให้ผู้อื่นได้รับรู้ว่าคุณเนี่ย มีภายในที่ที่ดีและและมันคลีนขึ้น มันเหมือนมันปลดเปลื้องเรื่องอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องรกๆเรื่องที่กังวลเรื่องที่ทำให้ขุ่นมัว มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันคลีนแล้วก็ บ่งบอกออกมาทางสีหน้าท่าทางบุคลิกของคุณมัน uplift ขึ้นมาอย่างเต็มที่ ขอให้คุณเนี่ยพยายามไขว่ ไขว่คว้าหาความรู้เข้าไว้ พยายามที่จะเติมเต็มความรู้ต่างๆของตนเองเข้าไว้ให้มากๆนะคะให้คุณรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องที่คุณเรียนรู้ได้เสมอเลยไม่ว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นแบบเรื่องที่คนอื่นรู้ไปแล้วแล้วเรายังไม่รู้หรืออะไรก็ตาม ไม่ต้องไปสนใจในสิ่งนั้นถ้าคุณไม่รู้คุณก็แค่หาความรู้ตรงนั้นไม่ว่ามันจะเป็นการการรู้ที่ คนอื่นจะมองว่าช้าไปหรือว่า เอ่อเล็กน้อยเกินไปถ้าคุณอยากรู้ก็จงขวนขวายหาความรู้ในสิ่งนั้นๆตามที่คุณต้องการเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันนำพาให้คุณมีความสุขถ้าคุณมีความสุขอื่นๆมันจะนำพาไปหมดเลยความสำเร็จมาหาคุณอย่างแน่นอนคุณก็พยายามทำจิตใจให้มันเอ่อไม่ขุ่นมัวเนาะเพราะว่ามันอาจจะมีความขุ่นมัวในจิตใจฟังก็ยังอยากให้คุณรู้สึกว่า ทุกๆครั้งเนี่ยก็อยากให้มองในแง่ดีของทุกเรื่องจงคิดว่าสิ่งที่คุณได้เนี่ยตอนเนี้ย มันต้องมีบ้างอะแง่ที่ไม่ดีส่วนแง่ที่ไม่ดีเราก็พยายามที่จะ แค่มองแล้วรู้ว่ามันมีแล้วก็อย่าพยายามไปโฟกัสอย่าไปจดจ่อกับมันจดจ่อแต่ในสิ่งที่ดีๆที่เข้ามาที่ทำให้คุณใจฟูดีกว่านะคะก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฟังด้วยก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปค่ะสวัสดีค่ะ